เราจะมา test สาธิตให้ดูนะคะ ปากกาตรวจธนบัตรนะคะ ให้ test ดูนะคะว่าเราอยากรู้ว่าแบงค์เนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะขีดให้ดูนะคะ ถ้าเป็นของจริงเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะคะ ชัดๆนี่ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าแบงค์จะเปื้อน เพราะว่าเดี๋ยวสักพักมันจะจางไปเองอะค่ะ ลูกค้าจะเห็นว่ามันเป็นสีเหลือง ถ้าสีเหลืองก็คือของแท้นะคะ แต่ดูนะคะ แต่ถ้ามันเป็นกระดาษ เป็นสีน้ำตาล แสดงว่าไม่ใช่แบงค์ค่ะ ถ้าแบงค์ต้องเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะคะ เหลืองอ่อนๆอย่างนี้แสดงว่าเป็นของแท้นะคะ ถ้าเป็นแบงค์ปลอมเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาล แต่ถ้าเป็นแบงค์แท้จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ และเดี๋ยวมันสักพักมันจะจางออกไปเองค่ะ